สวัสดีครับทุกคน FORFUN Channel สูตรเปิดแพ็ค Iconic Moment FC Barcelona ครับ มาครับ EP ที่ 63.1 ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยครับทำตามสเต็ปก่อนเปิดนะครับ เปิด scout ทิ้งหรือไม่ก็เล่นออนไลน์นะครับ ผมแนะนำให้เล่นออนไลน์เป็นหลักเนาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเปิดแพ็คให้ได้ไอคอนได้สูงขึ้นนะครับ EP นี้ขอบคุณคุณนันจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ และขอบคุณทุกๆ ID ทดลองสูตรครับ แพ็คนี้ผมรับไม่เยอะนะครับทุกคนอาจจะลงคลิปน้อยหน่อย แต่ว่ามันก็คงจะมีประโยชน์ต่อหลายๆ ID ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่านะครับทุกคนคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ มาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ หลังจากที่เปิด scout ทิ้งไปแล้วนะครับ ก็เข้ามาเปิดเข้าสูตรกันเลยครับ สูตรของเรา EP นี้คือ 1 1 1 ครับทุกคน 1 3 ตัว เปิดดูข้อมูลเรียงตัวเลยครับ เนย์มาร์1ครั้ง ไคเวิร์ด1ครั้ง และริวันโด1ครั้งครับ จริงๆแล้วอยากตั้งใจจะให้ออกเนย์มาร์นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ รู้ๆกันอยู่เนาะเรากำหนดเขาไม่ได้นะครับ ยังไงก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการเปิดนะครับเปิดดูข้อมูล 3 ตัวครับ เรียงตัว 1 2 3 4 5 ปล่อยครับ คนไหนเข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub FORFUN Channel ด้วยนะครับ และฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยเนาะ อย่างน้อยก็ช่วยเพิ่มอรรถรสช่วยเพิ่มความมันในการเล่นเกมนี้ให้สูงขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย